สวัสดีครับ วันนี้ก็มารับตู้ นะครับ ไปเปิดแม่สอดนะครับ ก็ เดี๋ยวพี่พาพี่เข้ามา ดูงานดูวิธีการนะครับว่า เราจะต้องทำอย่างไรนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาที่ ในในลานกลางทุ่งแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะไปรับการ์ดนะครับ ไปรับการ์ดใน ในตู้แดงนะครับ ตู้แดงตรงนู้นนะครับ ว่าเราจะต้องทำยังไงบ้างนะครับ หลังจากที่เขาโทรมาแล้วนะครับเขาก็แจ้งแจ้งมาแล้วว่าให้เรามารับตู้ที่หนึ่งสี่แปดนะครับ อ่า ตู้หนึ่งสี่แปดทีนี้เราก็จะไปดูว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ที่เขาให้มาเอ๊ะนะครับ เดี๋ยวหาแก ก่อนก่อนก่อน ไป โอเค ก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าตู้สมาคมตู้แดง วันนี้เราไป แม่สอดคันเดียวนะครับไม่ได้เป็นตู้ชุดนะครับ ไม่ได้เป็นงานชุด นะ ทีนี้เราก็เขาเออใช่ของเราคือเขาบอกว่าหนึ่งสี่แปด อ่า อยู่นี่อยู่นี่ หนึ่งสี่แปดอยู่นี่ อ่าของเราหนึ่งสี่แปด คือตัวนี้อ่ะอ่ะ อึ๊บ อาจจะเป็นพี่พี่หยิบออกมาดู มันจะมีเอกสาร เอาเฉพาะของเรานะมันจะมีชุดที่เป็น หมายเลขทะเบียนของเรา อันนี้หนึ่งสี่หกไม่ใช่
อ๋อมันทะเบียนรถใช่ไหม
ใช่ไม่ใช่อันนี้ของ เจ็ดหนึ่งแปดเจ็ดของเราใช่ไหม อันนี้ไพวัน
อืม
อ่านี่แหละก็คือชุดนี้ ถ้าเป็นชุดนี้ก็เป็นของเขา อ่าห้ามหยิบผิดอ่า
อ๋อแสดงว่าเขาใส่ไว้หลายหลายเจ้า
ใช่มันไม่ใช่ของเฉพาะของบริษัทเรา นี้ อ่าเราไปเลยทีนี้ดูถ้า เอ ศูนย์ เนี่ย เอ ศูนย์ นี่ต้องไปรอคิว ต้องไปจับบัตรคิวแล้วก็ก็รอเขาปล่อยเขาไปเอา
อ๋อที่นี่
ใช่ เนี่ยในนี้มันก็จะมีเอกสาร แล้วก็พวกใบ มันจะมีใบหนึ่งที่จะต้องเอาไปวางหน้าประตู เอกสารหน้า ประตู
ประตูไหน
ประตูทางออก
อ๋อทางออก
ตัวนี้เป็นเอกสารติดรถไปไปก็เรียกว่าเอกสารทหารแล้วก็ จะมีใบหนึ่ง เนี่ยหน้าประตู
อืมอ๋อนี่เขียนไว้แล้วหน้าประตู
อ่า อ่าเราก็จะเอาซีลเอานี้ออกไว้แล้วก็เอา อันนี้ ไปวางหน้าประตูก่อนก่อนที่เราจะออก ซึ่งถ้าเป็นงานชุด
อืม
มันก็จะต้องมีคันหนึ่งแหละที่ที่เอาเอาเอกสารชุดนี้ไปวางหน้าประตู
อืม
อ่าสมมติว่ามาเจ็ดคันก็ต้องมีคนคนคนแรกอ่ะใครที่คิดว่าจะออกก่อน
อืม
ก็ต้องเอาใบเอกสารตัวเนี้ยไปวางหน้าประตู
อืม อืมหลายหลายคนเลยหรือว่าคันหลายหลายใบใช่ไหมถ้าหลายคันอ่ะ
อ่าทีนี้ อ่าถ้าหลายคันก็คือ
หลายใบมา
ก็คือใบใบนี้ใบเดียวก็วางก็คือ
อ๋อ
เออมันจะมีเอกสารประกอบอยู่ว่า
อ๋อ
มีชุดเนี้ยมีตู้กี่ใบอะไรเงี้ย
อ๋อคือ
รายละเอียด
แค่ยื่นให้แค่ใบเดียวมันมีรายละเอียดของแต่ละคันให้อยู่แล้ว
เออมันมันมีมันมี
อย่าเอามา
รายชื่อตู้อะไรเงี้ย มันมีอยู่
อ่าอ่า
อ่าหมายเลขตู้
คนของเรามันคือคนของเราอย่าให้เสียระบบ ขนาดมาถามผม
นี่แหละทีนี้เราก็
ผมบอก
เข้าไป รอคิว เอ ศูนย์ อ่าเดี๋ยวเราเราไปรับบัตรคิวเข้าท่า เอ ศูนย์ แล้วก็จอดรอเขาเนี่ย
อืม
เดี๋ยวผมก็ต้องจะต้องเดินไปแลกอันนี้ก่อนเอ้ยหรือหรือตอนขากลับขาออกไปก็ได้ค่อยค่อยแลก
แลกอะไร
ใบเสร็จเนี้ยมันจะต้องไปแลกให้เขา
แลกที่ไหน
แลกแลกเป็นบินใบเสร็จ อันนี้มันมันเป็นแค่ไอ้นี่เฉยใบบันท่าแต่ว่าเขาจะต้องเอาไปแลกแลกใบเสร็จ เป็นใบเสร็จว่าเออเป็นงานนี้ของใครอะไรไงเขาก็จะเลยลงรายละเอียดเลย
อันนี้คือได้มาจากที่
เมื่อกี้
เมื่อกี้ที่ผ่านทางมาใช่ไหม
ใช่ใช่ นี่เราก็ ไปรอคิว ที่ท่า เอ ศูนย์ อ่า